ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอกระบะ Isuzu TFR คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับเป็นเครื่อง หนึ่ง เจ แซด สองพันห้าร้อย ซีซี เบนซินนะครับ เกียร์ออโต้ เครื่องดีเกียร์ดีวิ่งทางไกลได้ช่วงล่างดีซ้ายขวาไม่ดังแอร์เย็นเครื่องเสียงมีฟังใช้งานสองระบบครับน้ำมันและแก๊ส แอล พี จี กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสองบานภายในสวยสะอาดภาษีปีหกหกเล่มเอกสารครบพร้อมโอนรถมือสองขายตามสภาพ รถอยู่หนองจอกกรุงเทพมหานครครับสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว